ต้องโยนใต้เรือนี่แหละ
ใช่ ง่ายแท้นะ
มีการปกติอยู่แล้ว อะไร มันโตนเมื่อกี้มันไปไหนแล้ว
ดูไม่ดามก่อน ต้องถ่ายใกล้ๆ
มันติดหางแล้ว
ลุ้นลุ้นครับลุ้นลุ้นครับลุ้น ลุ้นครับ
ตัวแรกครับ ของวันนี้
ไม่ติด
ว้าว
ได้แล้วครับตัวหนึ่ง
มาแล้วหนึ่งแต้ม
ควันเลยควันมา
วันนี้มาตกขยงกัน น้ำเยอะมาก เต็มคลองเลย
น้ำขึ้นครับ
คันอ่อนวาว
ตัวใหญ่เลย ดูน้ำก็รู้ครับ
ขึ้นมาตัวเล็กนะ
แก้วนานติด
โอ้ โอ้
ติดเขาเรียกติดอะไรเนี่ย
อ่าเออติดหลัง
ปลาลังกงติดหลังมาด้วยตัวหนึ่ง
ติดหลัง
โอ้ นู่นน่ะ
นั่น
ไอ้
มาซูมอาจารย์หน่อยเลย โอ้ยเราต้องทำอะไรแล้วมัน
หลุดลงน้ำซะละ
หืม
พี่ตัวใหญ่อะเนี่ย น่านกินซะด้วย
เออขนมลูกกี้เลย กันจ่อ
เดี๋ยวยิงเปล่า
ร่วงแล้วพี่
โอ้ ตก
ฮะ ได้เมื่อกี้
ไม่ต้องปลดเลย
ระบาเลยสิขนอง
ติดหาติดติดหลังอีกแล้ว
โอ้ลองมันดิ
เอา
ตีเข้าปาก
ไม่ใช่ดึงมาดึงมาเดี๋ยวมันจะรุดดึงมา อุ้ย
โอ้ตัวใหญ่วะนะ
ตัวใหญ่จริง
เอา
อะไรอะ